สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมนี้นะครับผมจะมารีวิวโมเดลรถ BMW 2002 หรือ 2002 ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกกันเนาะซึ่งไอ้ BM คันนี้เนี่ย ถ้าคนไหนเป็นสาวก BM นะครับ น่าจะเคยเห็นว่าคันนี้จริงๆอ่ะในอดีตมันเคยมีขายนะในอดีตนะครับ นี่ก็คือคันนี้ อันนี้ผมไปเจอในพิพิธภัณฑ์มานะครับ เนี่ยก็เห็น 2002 คันนี้จอดอยู่เนาะ นี่ นะครับ ซึ่ง 2002 ซึ่งเดี๋ยวผมเรียกว่า 2002 แล้วกันเนาะเพราะว่า 2002 เนี่ยไปสับสนกับเลขปีนะครับผมปีคริสตศักราชเนาะนะครับ เจ้า 2002 เนี่ยถ้าเรา search นะครับ ถ้าเป็นตัวอันนี้ตัวที่ผมซื้อมานะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย มันไม่ได้มีวางขายจริงนะ มีแต่คันโชว์นะครับ เนี่ย เห็นไหม ไม่มีแต่คันโชว์นะ มันไม่ได้ทำมาวางขายจริง ๆ นะครับ แล้วตัว B และไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่เป็นตัว 2002 เนี่ย BM ออกมา2 คอลเลกชันนะ ก็จะมีสีส้มกับสีฟ้านะครับ แต่ผมซื้อสีฟ้ามาก่อน เดี๋ยวสีส้มผมจะซื้อพร้อมกับ M1 M1 ตัวนี้แหละครับ เป็นตัวซีรีส์นี้เนาะ เพราะผมเก็บซีรีส์นี้อยู่นะครับ นี่นะครับ ก็เพราะว่าถ้าคนไหนดูเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ผมซื้อ 3.0 CSL สีเขียว เขียวนีออนไปเนาะนะครับ แล้วก็มาคันน้ำเงินก็ มาคันนี้ 2002 ผมก็ซื้อสีฟ้านะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 2 สีที่เป็นตระกูลสีส้มนะครับ ก็คือ M1 กับ 2002 สีส้มเนาะ เพราะว่า 2002 สีส้มเนี่ย ตอนนั้นจะเป็นชุดแต่งแล้ว จะมีชุดแต่งแล้วนะครับ อันนี้คือเดิมๆเนาะ นี่ เป็นไงล่ะ ใหม่มากนะ ยังอยู่ในซีลอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมเงาเงาวบแวบวบแวบเลยแหละ เดี๋ยวเอาซีลออกมาก่อนแล้วกัน โอเค นี่นะครับ เรามาดูรายละเอียดของตัว packaging กันเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนว่า Homemade Collection นะ แล้วก็ BMW 2002 นะครับ แล้วก็ตัวฐานก็จะมี BM 2002 อยู่นะ ด้านล่างนะครับ ด้านหลัง เอ้ย ด้านล่าง ด้านล่างก็เป็นอย่างนี้ นะ ก็จะมีเขียน ว่าเป็นอะไรนะครับ Made in China นะ นี่เห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็เขียนว่าเป็น BMAG Munich นะครับ shop bm.com เราสามารถซื้อผ่านช็อปนี้ได้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย เห็นตรงนี้ไหมครับ ไอตัววบแวบวบแวบเนี่ย เออ เห็นไหมมันจะเป็นถ้าคนไหนดูตัวจริงเนี่ย มันจะเห็นกระจังหน้า BM รุ่นเก่าๆ เดี๋ยว เอาอีกมุมหนึ่งให้ดูแล้วกัน เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเวลามันโดนเงาเนี่ย จะเห็นแบบ เห็นไหมเห็นไหม นี่กล้องตัวหนูข้างบนไม่น่าเห็น นี่นะ มันจะเป็นแบบ ตั้งแต่กระจังหน้า BM รุ่นแรกๆจนมาถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ นี่ เป็นไงล่ะ นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ นี่นะครับด้านข้างด้านหนึ่งเอ๊ะนี่ด้านข้างเนาะ นะครับก็จะเห็นตัวรูปตัวโมเดลอยู่ข้างในนะครับ ด้านบนเป็นอย่างนี้ ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ก็ด้านล่างนะครับเอ๊ะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับเจ้าคันนี้ นี่ แพ็กเกจจิ้งนี่ชื่นชมนะเพราะว่า อู้ข้างในเป็นสีน้ำเงิน อู้ my god น้ำเงินโอ้ใส่ใจมากนะครับเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน นะครับไอ้คันนี้เนี่ย BM เกือบ ที่ผมสะสมมาโมเดลอ่ะไม่ได้เกือบ น่าจะทุกรุ่นเลยมั้งที่ ให้อีกรอบๆนี้มานะครับกรอบๆนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคืออะไรคือโมเดล แต่ละคันเนี่ยที่มันเป็นไซส์เนี้ยจะมีน้ำหนักนะครับหลายคนน่าจะรู้เนาะเพราะมันมีน้ำหนักและถ้ามันอยู่ในกล่องน้ำหนักก็จะเยอะนะครับก็จะหนักอยู่นะเลยก็จำเป็นต้องมีไอ้ตัวนี้เผื่อว่าเวลาวางเขาว่าสต็อกอะวางซ้อนกันอย่างเงี้ยหรือตอนขนส่งอะ มันจะได้โดนเอฟพลาสติกเนี้ยดามกล่องเอาไว้นะครับไม่ให้กล่องมันยู่ไปถึงตัวรถข้างในจนเสียหายเนาะอันนี้เป็นการคิดที่ผมชอบมากนะครับ นี่เนาะนะครับแล้วก็มีพลาสติกรองมาให้เนาะ นี่นะครับ เป็นงานของอะไรเนี่ยโนโนโนเอลโนอีสักอย่างเนี่ยโนอีวีนออีวีอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ โอเคมันจะออกมาละ เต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  เต มีนี่ยึดอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาพวกของพวกนี้เก็บคืนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปเก็บใส่กล่องโมเดลรถที่ผม มีนะครับ นี่ไว้อย่างนี้ โอเคนะครับมาแล้ว <laughs> นี่นะครับก็คือตัวโมเดลรถ BMW 3.0 CSL คันนี้นะครับล้อหมุนได้ปกติเลยประตูเปิดไม่ได้นะ เอ้ยเปิดได้ เปิดได้ด้วยดีๆน่าจะนะ <laughs> น่าจะเปิดได้นะเพราะว่าถ้าเราลองสังเกตเนี่ย โอเคเปิดไม่ได้ <laughs> โอ้โหทำลองซะเราก็หลงดีใจเลยว่าเปิดได้นะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัวโมเดลรถกันเลยดีกว่านะครับกล้องโฟกัสด้วย นะครับนี่ก็คือ มีเขียนโลโก้ BM นะครับแล้วก็มี กระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ BM คันนี้หรือพวกตระกูลสาวก BM เขาจะเรียกว่าจมูกอะเนาะจมูกรถนะครับ นี่เนาะแล้วก็จะมีรายละเอียดของไฟนะครับ แล้วก็ตัว ลากอะเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไอ้คันนี้สีฟ้าที่สีฟ้าสวยนะผมไม่อันเนี้ยผมว่าในกล้องอะที่ผมถ่ายตอนเนี้ยมันดูสมจริงนะครับ หรือถ้ามันเข้า iPad อาจจะไม่เข้าสมจริงก็ได้อาจจะแบบ แต่ตอนเนี้ยตัว ในกล้องที่ตอนนี้ผมมองจอกล้องอยู่นะครับมันดูสมจริงมากอะ นะครับสีคือแบบเหมือนเป๊ะๆที่เราได้เห็นเลยเนาะนะครับแต่ผมว่าสวยนะสีนะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น แม็กโลโก้ BM นะครับนี่กล้องโฟกัสด้วย นะครับนี่ เนาะแล้วมีกระจกมองข้างเป็นสีฟ้าแดงดำนะ สวยนะครับด้านหลัง <laughs> จะเนิร์ดทำไมด้านหลังนะครับก็ อย่างนี้เลยนะมีโลโก้ BM นะครับไฟเบรกที่เป็นสี smoke หน่อยก็คือแบบมืดๆหน่อยนะครับแล้วเขียนว่า2002 Home แล้วก็เป็นโลโก้ M Sport นะครับแล้วก็ตรงนี้ตัวดึงเหมือนเดิมเนาะ มีไฟทับทิมด้วย แล้วก็ท่อไอเสียเป็นแบบมีสองท่อเอ้ยมีสูสี่ท่อเนาะ นี่นะครับด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ นะด้านบน จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นสีจริงๆดูในเนี้ยมันดูเงานะแต่จริงๆคือสีด้านนะครับด้านเลยอะนะ ด้านหลังก็จะมีเขียนชื่อของตัวบริษัทที่ผลิตโมเดลรถนะแล้วเขียนว่า BM 2002 Homemade นะครับ นี่ล้อเลี้ยวได้นิดหน่อยนะ หมุนได้นะครับ นี่เนาะแต่ผมลองเท่าที่ลองดูแล้วมันเปิดอะไรไม่ได้เลยนะครับคันนี้ เปิดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เรามาดูรายละเอียดของภายในกัน ภายในถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ละกันเนาะถ้ากล้องเรามองไม่เห็นอ่ะ นะครับแต่ดูก่อนว่าน่าจะเห็นแหละ นี่นะครับเดี๋ยวผมถ่าย insert แล้วกันเนาะแต่ผมอาจขออธิบายแล้วกัน ภายในเนี่ยแอร์ช่องแอร์นี่มันพูดไม่ถูกอ่ะมันดูเก่า <laughs> นะครับช่องแอร์นี่ดูเก่าๆเหมือนกันนะครับแต่ก็ ตรงกลางเนี่ยช่องแอร์ดูเก่านะแต่ตอนมาข้างๆก็เริ่มใหม่แล้วนะครับ แล้วก็วิทยุอะไรอย่างนี้นะพวกปุ่มเปิดแอร์พวงมาลัย BM นะครับคาดว่าน่าจะออกมาสักพักหนึ่งแล้วเจ้าคันนี้ นะครับผมนี่เนาะ นะครับข้างหลังก็จะมีการติด roll bar เอาไว้นะ เหมือนรถแข่งเลย <laughs> นี่ติด roll bar เอาไว้นะครับข้างหลัง นี่เบาะเกียร์ก็โอเคนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับไปละ bye bye see you again next time อยากให้รีวิวรถคันไหนบอกผมได้นะครับโอเคไปละบ๊ายบาย